สภาพการทั้งหมดเนี่ยที่ผมบอกว่าคุณทิชา ณ นครเนี่ย นะครับก็เหมือนเครื่องบินตกอะ อย่างน้อยที่สุดผมก็เห็นว่ามีผู้รอดชีวิตหนึ่งรายแล้ว คือคุณทิชา ณ นคร ใครเข้าไปที่นั่นก็รู้ นะครับสนชเนี่ยนะครับ ก็รู้เลยนะครับพูดได้ง่ายว่ากรรมาธิการยกร่างเนี่ยใครมีสติก็รู้ บางคนเนี่ยคุยผ่านนะครับมาแจ้งผมว่าชักจะเห็นด้วยแล้ว ว่าไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่รู้จักเนี่ยนะครับมักคุ้นเป็นการส่วนตัวกับคนทิชา นะครับแต่ว่า ผมเองเนี่ยนะครับเห็นว่าคุณทิชาเนี่ย โชคดีที่สุดแล้ว เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ มีคนนะครับจะโชคไม่ดีเท่ากับคุณทิชา เหตุที่คุณทิชารู้ดีนะครับพูดได้ง่ายว่า ก็คือว่าคุณทิชารู้ว่าประชาชนเขาคิดอะไร ถามว่าประชาชนคิดอะไรนั้นก็มาจากตัวเนี่ยแหละครับ ว่าถ้านะครับคนอื่นเขียนรัฐธรรมนูญและตัวเองอยู่ข้างนอกเนี่ย ตัวเองจะคิดอะไร คุณทิชาสัมผัสอารมณ์ความรู้สึกอันนี้ได้ นะครับแล้วก็ไม่มีเหตุผลจะไปสรรเสริญนะครับและก็ไม่ใช่เป็นพวกพ้องกัน แต่เห็นว่าการรู้สึกเนี่ยนะครับได้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าอย่างน้อยคุณทิชาได้ตัดสินใจที่ถูกต้อง นะครับส่วนที่ว่าจะตั้งใครใหม่ก็ไปเป็นนะครับอย่าไปตื่นเต้น นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกครับ ก็อยู่ด้วยกันตามปกติยังไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับ ใครอยากจะเข้าไปนะครับแทนคุณทิชา นะครับเข้าไปอยู่ในเครื่องบินลำนั้นขณะคุณทิชาเพิ่งออกจากเครื่องบินได้ นะครับโชคดีโชคร้ายก็หากันเอาเองนะครับพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงที่สอง ข่าวเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี นะครับก็ เริ่มมีเสียงเนี่ยนะครับเป็นแหล่งข่าวที่เผยแพร่ ในหน้าสื่อกันพอสมควร ผมเองก็มีความเห็นเนี่ยนะครับว่า อย่าได้ไปสนใจอะไรมากมายนะครับ อย่าได้ไปลุ้นว่าใครจะออกใครจะมาแทนนะ มันก็เหมือนสภาพว่าคุณทิชาลาออก จากคณะกรรมาธิการยกร่างจากสปช.แล้วก็จะไปลุ้นว่าใครจะมาเป็นแทน ผมว่าเราไปลุ้น นะครับกับเรื่องอื่นซะดีกว่า ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรีว่าการกระทรวงเกษตรการคลัง พาณิชย์เนี่ยนะครับเกษตรทั้งว่าการทั้งช่วย ก็ปรากฏว่า มีคนมาถามผมว่ารู้สึกยังไงมีการปรับครม.ผมบอกผมไม่รู้สึกอะไร เพราะว่าท้ายจริงๆนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าปัญหาอยู่เฉพาะนะครับ 3-4 คนที่เป็นข่าว เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ภาวะการเนี่ยนะครับที่มันไม่ปกติ และความจริงผมก็เชื่อว่าผู้มีอำนาจนี่ก็รู้ดี เพราะเดินทางไปทั่วโลกเนี่ยนะครับ ที่ไปได้เนี่ยนะครับก็พูดว่า จะคืนอำนาจ นะครับตามรถแมพทุกประการ เพราะว่าโลกเนี่ยนะครับฟังได้อยู่เรื่องเดียว ดังนั้นเนี่ยนะครับ โลกเองนั้น เขาติดตามสถานการณ์ในประเทศไทย เวลาเนี่ยนะครับถ้ามันไม่ใช่ เอาเทวดามาแก้ก็ไม่ได้ ภาวะการต่างๆเนี่ยนะครับที่ผลผลิตทางการเกษตร นะครับโดยเฉพาะยางพาราข้าว เวลานี้ปาล์มก็หล่นลงมาแล้ว หล่นกันทั้งนั้นแหละครับ เพียงแต่ว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยนะครับ คนมาใหม่ก็แก้ไม่ได้หรอกครับ เพราะผมก็เชื่อว่าแต่ละคนที่มาก็บอกว่าดีที่สุดแล้ว นะครับก่อนเป็นนั้นวิพากษ์วิจารณ์ นะครับรัฐบาลก่อนหน้านี้บอกใช้ไม่ได้ไอ้นี่ก็ผิดไอ้นู่นก็ไม่ถูกนะครับ และท้ายที่สุดเวลานี้เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องให้ประชาชนรวมกระทั่งเจ้าตัวเนี่ยนะครับ ได้เห็นสภาพปัญหา อย่างแท้จริง และเวลานี้เนี่ยนะครับเห็นได้อย่างชัดเจน ก็เริ่มเนี่ยนะครับสร้างจินตนาการอีก2 ปีจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับปีนั้นปีนี้ทั้งที่นะครับการรับปากนั้น เป็นเวลาอนาคตที่ไม่ใช่เป็นเวลาของตัวเองทั้งสิ้น แต่ถ้าว่านี้นะครับ ถ้ายังไม่เข้ามาบริหาร ไม่เข้ามาทำหน้าที่เนี่ยนะครับ ที่มีรายชื่อเป็นแหล่งข่าวนะครับข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่ทราบ คนก็พอที่จะได้เชื่อกันว่า เขาน่าจะเก่งจริง ดูการว่าคนอื่นแล้วน่าจะมีฝีมือมากกว่า ผมเคยเนี่ยนะครับ ว่าฝ่ายค้านเนี่ยนะครับพรรคการเมืองเนี่ย ไม่อยากจะเอ่ยชื่อครับ เวลาเป็นพรรคฝ่ายค้านรู้ทุกเรื่อง เรื่องเศรษฐกิจอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะครับเรื่องปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้99 วันทำได้ เรื่องเศรษฐกิจ99 วันทำได้ ท้ายที่สุดนะครับ3 ปียังทำอะไรไม่ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าคนไทยยังไม่เห็นฝีมือก็เชื่อว่ามันเก่งจริง ก็ตอนเป็นฝ่ายค้านเนี่ยรู้ทุกเรื่อง แต่พอเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ สมองส่วนเก่งไม่รู้หายไปไหนหมด มันเหมือนว่าพอมาเป็นรัฐบาลเนี่ยครับใครยกเอาสมองออกไปจากหัวซะหมด และก็ปรากฏว่าเวลากลับไปเป็นฝ่ายค้านใหม่เก่งอีกแล้ว เวลาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ ไอ้ที่รู้ทุกเรื่องกลายเป็นว่าไม่รู้สักเรื่อง นั่นผมเองก็เห็นว่านักการเมืองเนี่ยนะครับมีวิถีกันอย่างนี้ เพราะว่าคนไทยเนี่ยครับชอบคนบุคลิกดีๆหน้าตาดีๆพูดดีๆแนบเนี้ยนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดเลยนะครับ พอคนไทยรู้เช่นเห็นชาติ บัดโท ว่าสภาพการไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมเคยอธิบายความเนี่ยครับต่างกรรมต่างวาระ ไม่ว่าข้างในและนอกสภาเนี่ย ว่าเวลาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ไอ้ความเก่งต่างๆรู้ทุกเรื่อง อภิปรายนะครับเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง ต้องทำอย่างนี้ไอ้นั่นใช้ไม่ได้ นะครับไอ้นี่ผิดไม่ถูกต้อง แต่พอเป็นรัฐบาล ความฉลาดทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเหมือนใครไปยึดเอาความฉลาดออก แล้วก็ปรากฏว่า นะครับสมองส่วนโง่เนี่ยนะครับมาทำหน้าที่แทน แต่ว่าโชคดีว่าคนไทยได้เห็น คนไทยก็จะได้เลิกหวังไง แต่ว่าถ้าไปบอกว่าเขาไม่เก่ง อันนี้ดีแต่พูด คนไทยก็บอกว่าคุณไปอิจฉาอะไรเขาหรือเปล่า ดูสิครับเขาเสนอความคิดความอ่านโอ้โห ประเทศไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว ประชาชนจะลืมตาอ้าปากได้ เศรษฐกิจไทยจะอยู่ในช่วงขาขึ้น สุดท้ายก็ขาขึ้นจริงแต่หัวลง มันเป็นสภาพการกันแบบนั้น เพราะฉะนั้นผมจึงบอกไงครับว่า ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ พี่น้องอย่าได้ดูว่า นะครับอย่าได้มีความรู้สึกเร็ว ใจเย็นๆครับ เรามีความรู้สึกเร็วนะครับแล้วก็ตกเป็นจำเลย ของสังคมนี้มานักต่อนักแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องอดทนรอคอย อย่างสบายใจ แต่ละฝ่ายพิสูจน์กันครับ ใครเก่งมาเลย นะครับบ้านเมืองเนี่ยนะครับว่ากันไปเลยนะครับรถแมพ ก็ประกาศทุกที่ทั้งไทยและเทศ ไม่มีใครว่าแล้วครับจะตั้งใครยังไงนะครับเต็มที่ เชิญคนเก่งคนดี คนมีความสามารถ นะครับมากล้น แสดงฝีมือกันอย่างเต็มที่ แล้วท้ายที่สุดเลยนะครับ อย่าว่าแต่คนไทยเลยนะพวกท่านด้วยกันก็แลเห็นเหมือนกัน ว่าเนี่ยนะครับคนเก่งในเวลาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะ สุดท้ายเนี่ยนะครับ เมื่อตัวเองต้องมาแสดงฝีมือ ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคนไทยก็จะได้รู้ได้ประจักษ์ ใจเย็นๆครับ เหมือนคณะกรรมาธิการยกร่างโอ้โหเปิดตัวเนี่ยครับ ฮืองา หวือหวา พาไปวัดพระแก้วพาไปศาลหลักเมือง พาไปสักการะพระสยามเทวาธิราช ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะพาให้ประเทศไทยข้ามพ้นจากความ แตกแยกความขัดแย้ง คนไทยบางพวกก็เชื่ออีก แต่ผมก็บอกว่าเอาเถอะ นะครับ ดูกันไปนานๆผมอ่านเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญชั่วคราวผมรู้เลย เพราะว่าเราได้ติดตามสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยเนี่ย มาตั้งแต่นะครับตั้งแต่เด็ก ผมในฟังเนี่ยครับคนพูดจาปราศัยตั้งแต่เรียนป.2 นะครับอ่านหนังสือพิมพ์อ่านการบ้านการเมืองตั้งแต่เด็ก นะครับซึมซับนะครับไม่มีใครแล้วครับที่ผมไม่เคยฟัง ฟังทั้งนั้น ฟังมากกว่าพูด ในทุกแวดวง ไม่ว่าจะเป็นนะครับนักการเมืองนักวิชาการ นักการทหารผู้นำนักศึกษาผู้นำกรรมกรผู้นำชาวนา ฟังกันมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็พอที่จะอนุมานพอที่จะคาดการณ์กันได้ ว่านะครับเส้นทางของประเทศนั้นจะเดินกันไปอย่างไร มีสื่อมวลชนพยายามจะถามผมนะครับช่วงที่จัดงานศพแม่อยู่ เรื่องกรณีที่ปปช.นะครับจะมีการ ไต่สวน นะครับสองผู้ต้องหาในคดีสลายการชุมนุม ว่ามีความรู้สึกอย่างไรผมก็บอกว่า ต้องขออภัยจริงๆเนี่ยนะครับเรื่องการแถลงข่าวเพราะว่า จัดรายการบันทึกเทปได้บ้างนั้น ก็พยายามที่จะพูดและก็สื่อสารผ่านทางนั้น เพราะว่าท้ายที่สุดนั้น ความตายของพี่น้องประชาชน นะครับ ก็จะไม่ได้รับความยุติธรรมและได้รับการปฏิบัติตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมีคนรับปากไปเป็นพยาน ตามการร้องขออย่างน้อยก็2 คนแล้ว และก็เป็นผู้ที่มีอำนาจในปัจจุบันทั้งสิ้น พระสุเทพ ก็บอกว่าจะไม่เอาพยานสักคน เพราะไม่จำเป็นแล้วครับ เพราะว่าอีกคนหนึ่งเอาพยานไปแล้ว แต่สาระที่สำคัญที่เราจะต้อง ทบทวนความจำกัน ว่าการที่คณะกรรมการปปช.เนี่ย เล่นงานอดีตนายกสมชาย วงศ์สวัสดิ์อดีตนายก พลเอกชวลิตยงใจยุทธ และอีก2นายตำรวจพลเอกพัชรวาทและพลตำรวจโทสุชาตินะ การบรรยายข้อหานั้น ระหว่างความตาย2 ศพ และการพิสูจน์หลักฐานชัดเจนว่า ตายเนี่ยนะครับจากการกระทำของตัวเองอย่างไร ซึ่งจะแตกต่าง ไปจากเหตุการณ์100 ศพบาดเจ็บ 2,000 พฤติการเนี่ยครับกับรัฐบาลที่ยังไม่มีอำนาจในการบริหาร เพราะรัฐธรรมนูญปี 50 บังคับไว้ว่า จะต้องแถลงนโยบายก่อนจึงจะปฏิบัติหน้าที่ได้ แต่ปรากฏว่าการบรรยายเนี่ยนะครับในการดำเนินคดี ว่ามีพฤติกรรมต่อเนื่องไม่ระงับยับยั้ง ในเวลา6 โมงเช้า 5 โมงถึง6 โมงเย็นทุ่มถึง2 ทุ่ม 3 ห่วงเวลาเนี่ยนะครับ6 โมงเช้าก็ไม่ได้บอกว่าถึงกี่โมง แต่รวมกันแล้วเนี่ยนะครับที่นับเวลากันเนี่ยแต่ละห่วงชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย ก็3 ชั่วโมง แล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้ดูพฤติการว่าการตัดน้ำตัดไฟ การปิดล้อมการทำคาร์บอม การยิงอาวุธใส่เข้าไปที่รัฐสภา พร้อมกับตะโกนเสียงว่าฆ่ามันฆ่ามันเนี่ยนะครับ ประธานรัฐสภาเวลานั้นอายุ80ปีนออกด้วยความทุลักทุเล มีหนำซ้ำเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า สภาพการถูกตัดน้ำตัดไฟห้องน้ำห้องท่าก็ใช้ไม่ได้ ไฟสำรองก็จะหมดไม่มีใครรู้ พอเสียงระเบิดเนี่ยนะครับจากคาร์บอมเนี่ยนะครับหน้าพรรคชาติไทย เกิดขึ้นนั้นทุกคนไม่รู้ว่า จะมีอย่างนี้กันอีกหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องเอาสมาชิกรัฐสภา ไม่ว่าตั้งแต่ประธาน นายกรัฐมนตรีออกจาก อาคารรัฐสภากันให้ได้ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าปปช.มีความพยายามที่จะเล่นงานรัฐบาล ที่ถูกกระทำ ยื่นร้องถอดถอนต่อคณะ ต่อวุฒิสภา นายกสมชายเนี่ยนะครับ เขาก็จำเป็นจะต้องงัดหลักฐานที่เขาไม่สามารถเปิดเผยได้ในที่สาธารณะ เพราะว่าไม่ควรเนี่ยนะครับที่จะนำหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคนตายซึ่งผมเองก็เห็นด้วย ผมเองก็เห็นอะไรกันมาพอสมควรแต่ว่าอธิบายด้วยความระมัดระวัง แต่ว่าเขาก็ต้องมีการพิสูจน์ ในที่ประชุมวุฒิสภา ในแต่ละประเด็น จนกระทั่งวุฒิสภาได้ฟังความเห็นหักล้าง มีมติไม่ถอดถอน และเสียงไม่ถอดถอนเนี่ยครับนอกจากไม่ถึงแล้วยังมากกว่าฝ่ายถอดถอนเนี่ยเป็นครึ่ง อัยการมีความเห็นแย้งเนี่ยนะครับ ความเห็นต่างกับปปช.เนี่ยนะครับ14 ประเด็น